สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ เอาผู้ใดล่ะเว้าอยู่ไสมาเว้าคือมากะทายกวัดแท้
มาคุยกันมาโศกกันแต่ละมือแต่ละสัปดาห์
สวัสดีค่ะ อยู่ไสล่ะ ใช่ละคนเว้าอยู่ไส
ความเคลื่อนไหวต่างๆ
ปีหน้าสิบ่เป็นคนวัดเบิดวงซะติเฮา
ปิดแบ็กในการทำงาน เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ปวดเอามาเว้าคือแท้
ทิศทาง
เอาของมาลันหน่อยเฮาอ้าย
แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์
มุยมาบอกคือมากระทะยกวัดแต่จะดอกสวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีครับ เอาจ้องมายังทั้งน่ะ แก้เขินบ่ เอาดีๆเด้อ นี่บ่ค่ะ อุ้ยนอนได้พุ่นแล้วนี่ เกียกเล่นพุ่นแล้วนี่ เดี๋ยวเว้ยนางนางแผ่นนี่ดอก ดากสีดำมันยังดำสวัสดีค่ะน้องไม้ มันยังใส่สูงสีดำนะมันสิมองออกรอบ
เอานั่งให้เป็นบนหมู่กันแดนเซอร์ก็นั่งอยู่หมองแดนเซอร์หมอลำกับหมอลำ
ย่านเพิ่นหักเงินนางนานาเพิ่นย่านเพิ่นบ่เห็น
เวลา หลังจากไหว้พระประชุมกันแล้วเขาก็สิได้ประชุมพอหลังไหว้พระแล้วก็สิได้เว้าได้ถาม
ผมมาบอกคือปากกาทายกวัดแถวเว้าอีหลีแต่ว่าคนเว้าอยู่ไสตอนนี้ อยู่ในรถบ่
ครูไก่อยู่ไหนครูไก่
โอ้นั่นเด้อ้าย
ครูไก่อยู่ไหน
ตื่นเต้นจังได้ยินแต่เสียง
ขอเจอครูไก่ด้วยครับครูไก่
อุ๋งอิ๋งพ่อมาบอกคือปากกาทายกวัดแท้ลูก มื้อนี้เรา อารมณ์ใดเรามาบอกคือมากระทายกวัดแท้ นี่คือได้ปิดแม่นเอาเอาหู
ครูไก่มาไปครูไก่
หูห่างแล้วลูกข่อย เออบอกวันโคศกวัด เอาอุบาสกอุบาสิกา
เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาแล้วมาจดรายชื่อหมอลำ
รายงานตัว รายงานตัว
เช็ครายชื่อหมอลำ
สวัสดีทุกคนมาค่ะ ไม่ได้กินหรอกหนูนั่งหน้าด้วยวันนี้ ทุกวันเข้าหลังเวทีสามทุ่มวันนี้ประชุมไงเข้าเร็วหน่อย เดี๋ยวเขาหักตังค์เรา ทุกทุกวันนี้ยิ่งทุกข์ยากปากหมองอยู่
คอนวอยไปไหนคอนวอยเฮา
โอ้ย
เห็นหน้าทางโอ้พี่ใหญ่มาแล้วพี่เอ็ดดี้มื้อนี้หมานบ่หนูมื้อนี้
เราไปห่างหนูดีดี
โอ้หาอยู่หากินตามวิถีเฮา ถือว่ามวนซื่อนี่
สวัสดีพี่น้องค่ะวันนี้
ทำกิจกรรม
เป็นวันพฤหัสบดีสีชมพู
ยามว่างทิพเจกรไปไหนทิพเจกร
เราทำการแสดงอยู่ที่
เออ
เบญจรักษ์
จอแอล อี ดี ไว้ในจอ
นะครับ
แอลอี ดี
ศรีสะเกษ
ได้ล่ะจอแอล
นะเราก็เป็นวันพฤหัสวันพฤหัสบดีแล้วก็
อี ดีมีชีวิตบ่ โอ้ โอ้ยกมืออยู่
เป็นวันที่เรามาประชุมไหว้พระ วันพฤหัสเป็นวันครูพี่น้องก็ไหว้พระเฮ็ดกิจกรรมครอบครัวกันแหน่จักหน่อยพอได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ กับบรรยากาศเบื้องต้น ผู้ใดใส่แมสแล้วบ่สำบายติมื้อนี้
ผมขอออกจากเต็นท์มาพี่เลยครับมาพี่เลยเงาอยู่เพราะว่าหันลำโพงสารมาพี่ ลุกมาพี่เบิดเลยครับเงาเลยเพียเห็นป่ะลุกมานี่เลยครับคนที่อยู่ข้างหน้ารถตู้ขยับมาตอนนี้เลยเดี๋ยวหน้าที่พื้นที่อีกยาวพอลำโพงหันมาพี่
ถ้า ว่างหลาย ว่าง ว่างหลายอยู่จ้ามาพี่มาพี่มานั่งเป็นหมู่แน่เขิน
ผมจะพูดครั้งเดียวมันมาได้ หันหน้ามันยังสื่อสารตรงกัน
มามานั่งเป็นหมู่แน่จ้ากะลาเขิน
เออมามามานั่งอยู่ในตรงนี้เลยครับนี่เห็นบ่นี่
ไปอีหลาไปนั่งใกล้ๆมึงไปนั่งกลางๆบ่ลูกไป
เขาปูสารไปบ่มีมดแดงบ่มีเผยมดแดงบ่มีน้ำบักจับดอกนางได้ บ่ต้องย่าน ขยับออกมาตรงนี้เลย
เออยับเข้ามานั่งเป็นหมู่น้อยๆอย่าไปนั่งห่างไกลหลาย
เอานั่งตรงนี้เลยเห็นบ่นี่ เออ
ลาเขิน เออนั่งบัง
เมื่อนี้นะที่คุยกันยาวจักหน่อยว่าเมื่อปีใหม่เฮาเฝ้าเมื่อนั้น นะครับ สิเว้านำอาจารย์นักดนตรี หลังจากไหว้พระแล้วนะครับสิเว้าประชุมสุร่วมกับ บ่ปานไหนแต่ว่าสิเอิ้น คุยน้ำนักดนตรีเป็นส่วนตัวนักดนตรีทุกคนนะครับเดี๋ยวหลังจากไหว้พระเสร็จ
ขยับเข้ามายับเข้ามาคุยกันนะ
นะครับ
อุ้ย อันเริ่มเริ่มแต่งตอนเขาตีกลองโป๊ะแรกก็ได้ดอกเขาบ่ทันได้เซาเช็คอยู่ โอ้ย เลยถ่ายคลิปไว้เด้อค่ะช่วงลงรองพื้น
แดนเซอร์ยกข้างในออกมาไปโลก
ก็ทุกวันพฤหัสก็จะมีประวัติการเกิดขึ้นหลายอย่างเป็นเรื่องปกติ เป็นอย่างนี้แหละโอ้ยขึ้นเที่ยงคืนตีหนึ่งหนูเนาะ
ไหนครูไก่อยู่ไหนครูไก่
ก็เลยชิล
อ่า สำรวจรายชื่อหมอลำ
เออหมุนมาลูกหมุนมา
ตามกฎระเบียบกติกาเอาวางวางทุกคนวางโทรศัพท์ครับเข้าสู่หมวดการประชุมอย่างเป็นทางการ
เข้าสู่โหมดประชุมเดี๋ยวรอสักครู่ได้พี่น้องเด้อ
ทุกคนนะครับคนไหนไลฟ์สดอยู่
ประชุมเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน ประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มครึ่งนะคะ โอ้อากาศวันนี้เป็นลมวอยๆอยู่นะเนี่ยอากาศเป็นเย็นๆอยู่นะเนี่ย อาจารย์นักดนตรีกำลังสิทยอยขึ้นเทิงเวทีค่ะโอ้บุญแม่แม่นางรำนะ อุ้ยบุญนางงามรำสบายเพิ่นเตรียมแล้วบุญ เรามันชิลอยู่แล้ว มันชิลอยู่แล้วมันสุดๆไปเลย กดดันแล้ว พ่อพ่อกดดันแล้ว ใช้กันเมียนใช้กันฮับไป ส่วนทีมงานเจ้าภาพเพิ่นก็มีรำถวายนะคะพี่น้องเตรียมตัวมาแล้วทั้งพุ่น พ่อโจก็จะคุยกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีต่อนิดหน่อย พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโย
พ่อ N O M แดง
น้องน้องแดงเกาหลีพ่อน้องแดงเกาหลีเนาะ
แม่นนางรำรำถวายหลากสีสันดีแฮง
เศร้าเศร้าก่อน
นักดนตรีเพิ่นประชุมก่อนสิบนาทีว่าซั่นประชุมเสร็จแล้วก็สิ check sound ต้อง check sound ก่อนล่ะลูกโอ้ยมันเพิ่นสิรำก่อนเอ้าเฮาบ่ check sound เพิ่นสิรำได้จั่งใด <laughs> เฮาบ่ต้อง check sound ก่อนบ่กล้องข้อย
ลืมเขาอุ้ยสมองแล้ว
N N O M พ่อนอม
O M พี่มาเดียว N O M อ่านว่าไง
M O M
N
O M
N O M
นอนำนำแดง
นอมหนุ่มนม
แหนมแดงเหรอ
นอม
แหนมได้ติลูก
นม
แหนมมาจังได
นม
นม
น้อมแดงบ่
พี่โน้นแปลดูพี่ได้รู้ N O M ล่ะ
O M
หมอนมน
นอ N ก่อนไง
M O
N
โอแมน
N O M
N O M
นอม น้อม
ซื้อคนสิ
นอม
เอามันสิซื้อ
นอมนอมนอมน้อมนอม
มันสิซื้อคือแม่ข่อยแท้
น้อมแดง น้อมแดงหรือเปล่า
น้อมแดง
หนอมหรือเปล่า
หอมแดง
หนอมหนอมก็ต้องมี H
ลูกสาว
มี เอฟ ซี เอาของมาฝาก
ที่มึงเสีย
มาหอดจอดเจอค่ะพี่น้องมาส่งประชุมเสร็จแล้วพี่หลาก็เตรียมตัวขึ้น check sound ศิลปินทุกคนก็เตรียมตัวขึ้นเวทีทำการแสดงค่ะมาแล้วกับน้อมแดงน้องมาดิพี่น้อง พี่น้องทั้งบ้านคิดว่าต้องอ่านว่าจังไหนต้องออกเสียงว่าจังไหนคอมเมนต์มาเลยค่ะ N O M
หมอนมาถ่ายรูปไหมลูก
มีเห็นชื่อเพิ่นสองพยางค์บ่ค่ะน้อมแดง เป็นชื่อสองพยางค์ติหรือว่าพยางค์เดียว
เขาว่ามันขั้วส้นก็มือว่าน
อุ๋งอิงถึงกับปวดหัวเลยค่ะ กับคำนี้ไม่รู้ว่าจะออกเสียงว่าอะไร ไม่รู้จะเรียกชื่อว่ายังไงนะคะ สะกดได้แต่ว่าไม่รู้สิออกเสียงว่าจังใดค่ะพี่น้องคะ
ว่าขั้วส้น
พี่น้องทั้งบ้านผู้ใด
ขั้วส้นมัน
เก่งภาษาปากีสก็ช่วยกันคอมเมนต์เขามาบอกกันได้ด้วยค่ะ ว่ามันต้องอ่านว่าจังใดต้องออกเสียงว่าจังใดแท้ๆ N O M นะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันน้องฝ่ายสิรอมาอ่านคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าจ้าลาไปแล้วเช็คแล้วบ๊ายบาย